ที่เก่าเวลาเดิมครับ ช่วงเที่ยง วันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นรถของป๋าสุขครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องชุดทีมงานของ
เครนซิ่งใช่ไหม
เครนซิ่งเครนซิ่ง
ผมดูแทบทุกวันเลย
แล้ว โอ้ เอฟ ซี ตัวนี้
เครนซิ่ง thailand
เครนซิ่งไทยแลนด์
พอดีเจอเอฟ ซี ใช่ไหม
เอฟ ซี เจอเอฟ
จ้า
ซี ด้วยทีมงานของบริษัท
พวกเรา เอฟ ซี ไทย
นี่จะถ่ายบรรยากาศ รอสปอนเซอร์จากบริษัทอยู่เนี่ย ยังไม่ได้เลย เงียบกริบ
เนี่ยผมรอกดไลค์เลยเนี่ย
<laughs> น่าจะอีกสองสามวัน
สองสามวันเนี่ย
<laughs> สองสามวัน อันนี้เปลี่ยนอะไรมั่ง
น้ำมันเครื่องกรองเครื่องครับ
น้ำมันแล้วก็กรอง
อ่า
ปลาสุกได้อะไรอ่ะ
เก็บผัก
เก็บผัก
เก็บผักเก็บพริกนี่พริก
ผักแล้วก็พริก โอ้ย ไม่เสียเที่ยวครับออกมาข้างนอก
อยู่วิกเอนต้องขยันต้องกินอย่างนี้
<laughs> ใครคิดถึงป๋าอ้วนก็กดไลค์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ รถพี่เกิด เจ้าของไปไหนแล้ว นู่นครับ คันเหลืองๆ ของผมเอง แล้วนี่ก็ คันของพี่สายัน คิวสองใช่ไหมเนี่ย สมมติไปทำอะไรเนี่ย
เห็นเหรอครับ
ที่ดินเยอะนะ ช่วงนี้หน้าฝน ขี้ตมขึ้นรถ เอาน้ำยาอะไรมาขัดเงาเนี่ยถ้ามันดำดีจังอ่ะ
ซื้อครับ วันละห้าสิบบาทครับ
อืม กินข้าวยัง
ยังเลยครับ
เที่ยงแล้ว ลอยนี่แหละไว้ให้ช่างเขาทำ โอ้ย นี่ก็มาดูทีมงานช่างควรครับ
ห้าสิบคัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมได้ดังอีกแล้ว
<laughs>
ใกล้ล้านล้านซับยังครับ
โอ้ยรออยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะถึงสัก ที
F เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ติดตามอยู่
ก็เป็นทีมงานจากบริษัท วันนี้มาถ่ายน้ำมันเครื่อง ช่างควรขาประจำ ก็จะมาคลิปก่อนหน้าโน้นก็มา
นี่เหมือนยังไม่นานเลยนะ
ไม่นานนะ แป๊บๆเอง
สามร้อยชั่วโมงไม่รู้ตอนนี้มัน
เขาเอาสามร้อยเหรอ
ไม่รู้ตอนนี้มันตั้งสามร้อยชั่วโมงหรือห้าร้อยชั่วโมง
แต่ยังผมเมื่อวานโทรมา พี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะถึงรอบแล้วหืตกใจอ่ะ
อืม
ไว
เนี่ยผมดูน้ำมันก็ยังไม่เท่าไหร่อ่ะ
เออ สงสัยจะเปลี่ยนบริษัทน้ำมันอีกแล้วมั้ง
<laughs> ไอ้พวกที่ตกแผนก็ตกแผนเยอะนะ
อือฮึ
ตกแผน
ตกแผนใช่ไหม
อ่า ไอ้คันที่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเอฟเป็นอีกเปลี่ยนแล้วเป็นอีกไอ้คันไม่ได้เปลี่ยนก็มี บางคนโทรหาผมบอกว่าพี่วันไหนจะเปลี่ยนหามันเครื่องผมเนี่ยสี่ห้าเดือนแล้วเนี่ย
อืม โอ้ เสียหรือเขานับเป็นชั่วโมงหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะ
ชั่วโมงชั่วโมงทำงาน
ชั่วโมงด้วยเนาะ
อ่า
เราต้องแจ้งซ่อมบ่อยๆจะได้มีชั่วโมงไปโชว์
ไม่ปกติมันเขาจะบันทึกไว้ในคอมที่บริษัทนะ
อืม
เขาจะมีไอ้นี่เขาอยู่ เขาจะมีแผนของเขาอยู่แต่ไม่รู้มันตกแผนนี่
ตกแผนก็ต้องรอไปก่อน
บริษัทเรากำลังช่วงเปลี่ยนถ่ายขั้วอำนาจ
อืมใช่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  พากันบ่นครบเลยช่วงนี้
โอ้บนดีเงินเดือนก็เลื่อนนะ
เงินเดือนเลื่อนไปออกตรงสิ้นเดือน
อืม
ธรรมดามันจะออก ก่อนใช่ไหม
ใช่พี่
นัดใครไว้นี่
เรียบร้อยอ่ะ
เสียนัดหมดเลย
เสีย
พากันกินข้าวยังเนี่ย
ยังพี่ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวรอพี่หมึกแกมารับไปกินข้าวก่อน อันนี้ ถือว่าสวยนะครับคันนี้ มาใหม่ล่าสุด ถือว่าล่าสุดเลย ที่ บริษัทนำเข้ามา เบอร์ สามสิบแปด มีอยู่สามคันเข้ามาใหม่สามคันสามแปดสามเก้าสี่สิบ ของพี่คันชัยน่าจะเป็นเบอร์สี่สิบ ป๋าว่าหนึ่งเข้าไหนอ่ะ
ในรถนี่นะครับ
กินในรถ
ทำไปด้วยครับ
ครับครับครับ แดดร้อนเหมือนฝนจะตก แต่ไม่ตก
ตกฝั่งโน้นครอบเขาไปฝั่งโน้น
ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ ไว้ เจอกันในโอกาสหน้านะครับอันนี้ก็เป็นคลิปถ่าย น้ำมันเครื่อง ของทีมงานวันนี้มาสี่คัน เดี๋ยวจะมีมาอีก ชุดนี้ก็เป็นห้าสิบตันทั้งหมดนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ